ในระยะเวลาที่ผ่านมาสังคมเราขาดการอธิบายหลักการปฏิบัติ เราจึงไม่สามารถที่จะแยกแยะได้ว่าหลักการปฏิบัติ แตกต่างกันแบบไหนอย่างไร สิ่งที่พระอาจารย์ต้องการจะทำก็เพื่อตรงนี้แหละเขาเรียกว่าชี้แจงต่อสังคมการปฏิบัติทั้งหลายให้ได้เข้าใจทำไมพระอาจารย์ถึงสร้างหลักของการระลึกถึงพระรัตนตรัยในบทที่ว่าพุทโธเมนะโถขึ้นมาเพราะเห็นความแตกต่างกับการท่องพุทโธในระยะเวลาที่ผ่านมา การท่องพุทโธหรือบริกรรมพุทโธนั้นมุ่งเน้นเพื่อให้จิตเข้าสู่ความสงบสิ่งที่เขาต้องการและเขาได้รับคือความสงบทางใจแต่บทพระรัตนตรัยที่พระอาจารย์สอนเนี่ยคือเพื่อให้เชื่อมต่อจิตกับพระรัตนตรัยให้เป็นหนึ่งเดียวกันการท่องถึง พุทโธพุทโธพุทโธแล้วจิตดิ่งลงสู่ความสงบนั้นกับพระรัตนตรัยไม่ได้เหมือนกันองค์คุณที่ได้รับต่างกันได้รับความสงบจริงอันเกิดจากความจากสมาธิแต่กระแสรัตนตรัยจะไม่ได้พอเสื่อมปุ๊บเป็นยังไงเวลา ระลึกถึงพุทโธจนจิตหนึ่งเป็นสงบปุ๊บเนี่ยเป็นสมาธิก็จริงแต่ถ้าสมาธิเสื่อมจากการบริกรรมพุทโธจิตเป็นยังไงก็ฟุ้งเหมือนเดิมใช่ไหมล่ะในความหมายของพระอาจารย์คือพระอาจารย์ต้องการความเสถียรภาพของใจการระลึกถึงพุทโธพุทโธการบริกรรมพุทโธพุทโธจนจิตสงบเนี่ยมันได้ความสงบแล้วก็ เสวยผลของความสงบอันนั้นพอเสื่อมปุ๊บจิตก็ฟุ้งซ่านมันไม่เสถียร การระลึกถึงพระรัตนตรัยเนี่ยจะทำให้มันเกิดความเสถียรเพราะจิตเราเนี่ยระลึกถึงพระรัตนตรัยแล้วแนบกันเป็นหนึ่งเดียวกันได้เนี่ย มันจะไม่มีทางเสื่อมยืนยันเลยว่าถ้าจิตดวงใดได้เข้าถึงรัตนตรัยแล้วจะไม่เสื่อม ไม่เหมือนกับสมาธิไม่เหมือนการบริกรรมพุทโธแล้วเราดิ่งลงไปสู่สมาธิแล้วกิจธุระในการที่จะประคับประคองจิตของเราในการบริกรรมพุทโธเพื่อไม่ให้สมาธิตรงนี้ถูกกระทบถูกทำให้ เสื่อมหรือทำให้ต้องคอยประคับประคองต้องคอยดูแลต้องคอยประคบประหงมต้องคอยรักษาอย่างมากกิจธุระของพวกนี้มีมากเหลือเกินสุดท้ายก็เสื่อมได้เพราะวิถีชีวิตของเรากับการที่จะทำสมาธิเอาไปใช้แล้วเราอยู่กับสิ่งที่เป็นอารมณ์มากกว่ามันจึงเกิดการกระทบและทำให้ไม่สามารถประพฤติปฏิบัติในเรื่องของพุทโธเนี่ย ติดต่อเนื่องกันไปได้ดี ใช่ไหมล่ะสุดท้ายเราก็เจออารมณ์ปุ๊บกระทบ ก็มองหาความสงบก็คือบริกรรมพุทโธแล้วเข้าสู่ความสงบออกไปใช้ชีวิตก็เจออารมณ์กระทบก็มองหาว่าตัวความสงบจะสามารถแก้ไขปัญหาในสิ่งที่มันไม่สงบของใจเราได้ใช่ไหมก็เลือกที่จะใช้การบริกรรมพุทโธแล้วเข้าสู่ความสงบพอไปใช้ในชีวิตจริงกระทบกับอารมณ์ก็มาดับด้วยการทำความสงบทำอยู่อย่างเงี้ยเราจะทำกันอยู่อย่างเงี้ยแล้วเราก็ได้แค่นี้จริงๆได้อย่างนี้จริงๆถามว่าผิดไหมถ้าเราต้องการอริยมรรคเนี่ยมันจะผิดจากเส้นทางอริยมรรค แต่มันได้ในชั้นกุศลธรรมได้แค่ชั้นกุศลธรรมอันนั้นมันจัดเป็นกรรมวัฏไม่ใช่การทำลายกิเลสใช่ไหมจุดประสงค์ของพระอาจารย์คือจิตเชื่อมต่อกับพระรัตนตรัยให้ได้และจิตที่เชื่อมต่อกับพระรัตนตรัยได้เนี่ยเวลาเราเผชิญกับกระทบอารมณ์อะไรก็ตาม เราจะมีสติมากขึ้นนะเพราะจิตที่มัน มีพระรัตนตรัยรองรับจะเป็นจิตที่ประกอบไปด้วยมหากุศลมหากุศลนี่มีคุณค่าในการรักษาภพที่เป็นสุคติภพในจิตได้แต่การบริกรรมพุทโธไม่สามารถรักษาภพในจิตได้จิตลงสู่ความสงบเป็นสมาธิแต่ถ้ารับกระทบกับอารมณ์จิตเกาะกับอารมณ์นั้นนำไปสู่ทุคติก็ได้เพราะมันได้เป็นไปอย่างติดต่อเนื่องทางใจใช่ไหมเพราะเขาไม่ได้เห็นการเชื่อมต่อระหว่างใจกับพระรัตนตรัยในความหมายของพระองค์คือว่าตั้งศรัทธาเนี่ยศรัทธาในพระรัตนตรัยเนี่ยต้องไปเห็นประจักษ์ชัดกับกระแสรัตนตรัยขึ้นเกิดขึ้นทางใจและมันสามารถเกิดขึ้นได้กับผู้ปฏิบัติแล้วสิ่งที่พระอาจารย์ให้ทำมันทำให้ผู้ปฏิบัติไปเห็นสภาพของจิตกับพระไตรเนี่ยเชื่อมต่อกันได้จริงๆจากการที่ไม่เคยเห็นจิตของเรากับพระไตรว่ามันเชื่อมต่อกันยังไงมันสามารถเชื่อมต่อกันได้ใช่ไหมล่ะอย่างที่พระอาจารย์บอกว่านึกถึงหน้าคนที่เราโกรธหน้าคนที่เราโกรธมันยังผุดเกิดขึ้นทางใจเราได้นี่จะนึกถึงพระพุทธเจ้าสักอย่างแต่เราก็บอกว่าเราไม่เคยเห็นพระพุทธเจ้าถูกต้องไหมนั่นแหละ พระพุทธเจ้าไม่ใช่ตัวบุคคลพุทธองค์ไร้รูปไร้ลักษณ์แต่มันคือพุทธภาวะภาวะอันก่อให้เกิดความรู้ตื่นเบิกบานซึ่งเขาเรียกว่าพุทธธาตุซึ่งมีอยู่ในหลักธรรมชาติธาตุแห่งการตรัสรู้ธรรมหรือว่าธาตุแห่งความรู้ตื่นเบิกบานมีอยู่ถ้าธาตุนี้ได้ประกอบกับจิตของใครคนใดคนนั้นจะสามารถสัมผัสได้ถึงกระแสแห่งธาตุนั้นแม้จะไม่เคยเห็นพุทธเจ้าแต่เราสามารถเชื่อมต่อกับกระแสแห่งพุทธะเพราะพุทธองค์เองตรัสรู้ก็ไปเชื่อมต่อกับกระแสนี้พระองค์จึงได้นามว่าพุทธะพุทธะจึงเป็นเนมิตกนามพุทธะไม่ใช่ตัวพุทธองค์ถ้าหากว่าตัวของพุทธองค์คือพุทธะเวลาพระองค์ปรินิพพานไปก็ไม่มีพุทธรัตนะให้เราได้เป็นที่พึ่งอีกแล้วนี่เพราะพระองค์ตายไปแล้วเนี่ยพระองค์บอกว่า ตายเฉพาะ สภาพสังขารร่างกายใช่ไหมล่ะแต่ตัวพุทธะยังคงอยู่คำว่าตัวพุทธะยังคงอยู่คือตัวที่เป็นธาตุแห่งการตรัสรู้เนี่ยธาตุแห่งความรู้ตื่นเบิกบานยังมีอยู่ไม่ได้หายไปไหนแต่ใครจะค้นพบไม่ค้นพบมันอีกเรื่องหนึ่งแต่ทีนี้ในประสบการณ์ทางการปฏิบัติทำให้พระอาจารย์ได้ ค้นพบตรงนี้และนำมาบอกสอนพวกเราว่าเราสามารถเข้าไปถึงธรรมชาตินี้ได้จึงได้สอนไว้ฉะนั้นความต่างคือต่างกันมากเราไม่ได้มุ่งเอาสมาธิอาการระลึกถึงพุทโธเมนาโถธัมโมเมนาโถสังโฆเมนาโถไม่ได้มุ่งเอาสมาธิ แต่มุ่งการเชื่อมต่อจิตกับพระรัตนตรัยให้เป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน